ตัวเดียวกันนั่นคือ 1.2 EcoCar 4 สูบเรียงนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ การเดินทางที่ดีนะครับ เราสามารถไขว่คว้ามันมาด้วยตัวเราเองได้ เพราะนั้นในคลิปนี้ขอแนะนำคันนี้เลยครับ อันขอเน้นเลยนะฮะว่าคันนี้อันขายเอง HONDA BRIO นะครับ 1.2 ตัว V จะเป็นตัว BRIO AMAZE นะครับ คือถ้าเกิดอย่างเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า BRIO แต่เรายังไม่รู้จักกับคำว่า BRIO Brio เนี่ยจะมีแบ่งออกมาเป็น 2 แบบหนึ่งนั่นคือเป็น Brio AMAZE ก็คือจะเป็นซีดาน 10 ประตู แต่ถ้าเกิดที่เราเรียกว่าเป็น Brio ธรรมดา ก็คือจะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตู นี่คือ Brio และสิ่งที่ Brio มีนะครับ ลักษณะจะมีออกมาเป็น 2 แบบด้วยกัน แต่เครื่องตัวเดียวกันนั่นคือ 1.2 EcoCar 4 สูบเรียงนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ เดี๋ยวเราพาบังสุดหล่อนะครับ ไปทดลองขับ Brio กัน เปิดไมค์แล้ว โอเคไป เอางี้ไหม อันไปอันขาไป เดี๋ยววนตรงปตทเสร็จแล้วบังขับ
ได้ได้
นะโอเค โอเค เป็น1,200แต่ว่ามันเป็น4สูบช่วงพวกอัตราเร่งมันดีกว่า โอเคนะฮะก็สามารถมาทดลองขับได้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ดูผ่านทางออนไลน์มา ทดลองขับฟรีนะครับ จะผัดขับกันก็ได้ แต่รับประกันเลยอันขับทุกคันแรงหมด <laughs> โอเค กระจกปงปรับเรียบร้อย เพราะว่าถ้าเกิดอย่างลองขับเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สัมผัสและดีกว่า บางยาไปวนที่ไหนดี
อ่า
บางแสน
<laughs>
บางแสนหรือแปดริ้ว
เออไปปัตตานีดีกว่าป่ะเออแล้ววนกลับมาภูเก็ต
โอ้โหรู้เรื่องเลย
ดูน้ำมันกินเท่าไหร่
<laughs> สี่คนตัวใหญ่หนึ่ง ไม่ยวบ
อืม
นี่ให้แบบเต็มอัตราเลยนะบัง
ครับ
เท่ากับนั่งประมาณ6 คนตอนนี้
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ดีเลย แต่ว่าพวก Honda เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับโตต้าอย่างโตต้าเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นพวกแบบอย่าง EcoCar เนี่ยมันจะใส่เกียร์มาเหมือนกับตัวอัลติส
อ๋อ
ซึ่งมันจะมีเป็น shift up shift down ได้แต่ถ้าเกิดอย่าง Honda เนี่ยมันจะมีเป็นตัวเกียร์ low แล้วก็จะมีเป็นตัวเกียร์ S เดี๋ยวลองเปลี่ยนเข้าเกียร์ S ดูถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราขับไม่เกิน 3,000 รอบเนี่ยมันจะมีไฟ Eco Mode แจ้งขึ้นมาอยู่บนเรือนไมล์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปกลับด้านหน้าดีกว่าใกล้ไป
ได้ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวยังไงน้ำมันก็ต้องเติมให้อยู่ดี
อืม
มันใกล้จนเกินไป พวกนี้มันก็จะเป็นโหมดสปอร์ตแต่พอเวลาเราเร่ง
ครับ
มันอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันอาจจะไม่ได้แบบจีจ๋าอะไรเยอะมากแต่มันก็จะเป็นการเปลี่ยนรอบให้ปกติรอบอยู่ประมาณเท่านี้สำหรับ 1 2 มันก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ครับ
คือเน้นช่วง เร่งแซงอะไรแบบนี้ฮะ
อ๋อ
หรือว่าเราขับทางไกลๆก็โอเคลองใช้ดูได้
ครับ
ขึ้น ลง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็วิสัยทัศน์เนี่ยดีเลย
ครับ
เบรก โอเคแจ๋ว แล้วเดี๋ยวก่อนออกผ้าเบรกเราก็ดูให้หมดนะครับบาง ผ้าเบรกจานเบรกอะไรพวกนี้ดูให้หมดเลย แต่ถ้าเกิดยังเป็นโครงสร้างรถมือสองในร้านแต่ละคันเนี่ยดูได้หมดเลยครับบาง ไอโครงสร้างมันดูได้แต่เราก็ต้องดูเครื่องด้วยไม่ใช่ว่าเราไม่ดูเครื่อง
ครับ อืม
บางยามาขับไหม
ได้ครับได้
ได้จัดไป ก็80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
80 80โอเคเลย แจ๋ว โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนบังขับนะ โอเค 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 โอ้ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับตัวนี้ BO เครื่องเสียงนี่ก็ต่อบลูทูธได้ต่อโทรศัพท์ได้ Media Audio USB FM โอ้โหสุดยอดเครื่องเสียงนี่ใช้ได้เลย <laughs> ก็สามารถมาทดลองขับได้นะครับคืออย่างแบบเนี้ยบางทีอันอาจจะขับไป ลูกค้าอาจจะขับกลับก็ได้เหมือนกันนะครับไม่มีปัญหาเลย อย่างสมมุติว่าเป็นลูกค้าที่จองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ออนไลน์แบบเนี้ยพอเวลาเราเอารถไปส่งที่หน้าบ้านแล้วอะแล้วก็สามารถ test แบบนี้ดูก่อนได้ ว่ามันโอเคไหมหรือว่ายังไงนะครับมันสามารถเช็คทุกอย่างได้หมดคือเนี่ยเราต้องสร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าเกิดอย่างวันเวลาที่เราว่างๆเนี่ยสะดวกเดินทางมาเหมือนกับแบบบางสุดหล่อของอันคนนี้นะ ก็สามารถมาทดลองขับแบบนี้ได้เลย เราไปกลับปอทนะครับ
ได้ครับ
อ๋อบังอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ครับอยู่แถวนี้
อ๋อ
เหยียบอยู่เหมือนกันนะ
แล้วถ้าเกิดออกไปแล้วใครใช้บังใช้อะครับ
ผมใช้เองครับใช่ครับผมใช้เอง
และตอบโจทย์เลย
เพราะว่าผมเดินทางไกลอะครับทำงานที่กิ่งแก้วอะ
อ๋อ
ประหยัดน้ำมันนะจ๊ะ
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดมันเป็นแบบถ้าเกิดเราจะเทสเนี่ยเราต้องวัดให้มันไกลกว่านี้นิดนึง
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดอย่างที่เราไปวนมาแบบเนี้ยคือค่าพอเวลามันเฉลี่ยออกมามันจะไม่ตรงเหมือนกับเราใคร
อืม
ใช้ระยะยาว
ใช่ใช่
บางอยู่คู่ขวาไปทำงานกิ่งแก้ว
นี่ครับ กิ่งแก้วครับนี่อยู่ซอยนี้นี่ร้านค้าครับนี่ร้าน
อ๋อเนี่ยฮะ
นี่ร้านนี่ร้าน
อ๋อ
นี่ร้านอาหารเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ร้านอาหารครับ
โอเค
อ๋อ
นี่เลยจบเลยจ้ะ
อ่า เพิ่งล้างเสร็จด้วยนะคันนี้ กำลังจะทำคลิปไม่ทำแล้ว
อืม
โอเคไม่ทำแล้ว วังเคยเห็นอันไลฟ์สดเปล่า
ดูประจำเลยครับ
โอ้โหโอ้โห
<laughs> เพิ่งมาเจอตัวจริง
โอ้โหแจ๋วเลย
<laughs> ครับดูติดตามมา2-3 ปีแล้วดูมาครับใช่ดูมา2-3
ขอบคุณมากครับ
ปีแล้ว
แต่ร้านเนี่ยของบังเพิ่งมาตั้งใช่ไหมยังไม่นานมากใช่ไหม
ตั้งได้สักพักเลยครับใช่ตั้งได้สักพักแล้ว
อ๋อ
เกิน1 ปียังจ๊ะ
ยังครับ
ยังไม่เกิน1 ปีใช่ไหมจ๊ะ
ยังไม่เกิน1 ปีใช่ครับ
ประมาณ8-9 เดือนได้ไหมจ๊ะ
ก็เกือบเกือบอะพี่เกือบเกือบใช่เกือบเกือบ
โอเคครับ แจ๋วเลย แต่ว่าเดี๋ยวต้องตั้งศูนย์นะครับเพราะว่าเมื่อกี้อันขับรู้สึกว่ามันจะกินซ้ายนิดนึงนะเมื่อกี้อันขับ
ครับ อืม ใช่ใช่
ซ้ายด้วย
<laughs> โอเคเลย ส่วนถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราใช้ไปแล้วรู้สึกว่าแบบเราอยากจะต้องการฟังก์ชันให้มันเยอะกว่านี้นิดนึงเราก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ
เปลี่ยนหน้าจอได้ครับ
คืออย่างแต่ก่อนน่ะที่มันมีมาใหม่ๆอ่ะตอนนั้นน่ะคือมันแพง
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คือมันถูกแล้ว
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดอย่าง Honda มันมีของรองรับอยู่แล้วครับ เราอาจจะใส่กล้องมองหลังเพิ่มบางทีนี่อาจจะขับอะไรพวกนี้บ้าง
ใช่ใช่
ชิดซ้ายเลยจ้ะ
ครับ
ก็วันนี้เอามาให้รับชมกันนะครับเพราะว่า อย่างบางท่านเนี่ยตรงเนี้ยสามารถที่จะทำให้มันเป็นเครดิตในระยะยาวได้เลยเพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ย มีคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอันนี้มันจะได้เป็นความน่าเชื่อถือด้วย คือ เราอยู่ในงานบริการแบบนี้นะฮะพวกนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการจัดไฟแนนซ์คุณภาพของตัวรถ หรือว่าส่วนประกอบอื่นๆก็ตามแต่มันก็ต้อง เหมือนอย่างที่เราได้มีการสื่อสารออกไปในแต่ละคลิปนะฮะ อันนี้เราก็เอามาให้รับชมกัน เดี๋ยวครั้งหน้าเป็นใครมาขี่รถรุ่นไหน เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีแน่นอนถึงร้านแล้วเรียบร้อย โอเคครับ
อืม
บางโอเคนะ
โอเคครับ
อันนี้จะเป็นตัว Max Cool AC นี่ก็คือจะเป็นความเย็น
ครับ
Auto AC เราเปิดปิดได้
ครับ
ครับ โอเคสุดยอด
ก็
สุดยอดนะฮะ Brio เนี่ยอันกำลังจะทำคลิปนะ <laughs> ไปมีก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยนานๆเราจะได้เข้ามาสักทีหนึ่งครับรถ คือเราพยายามหา BO ให้มันเดิมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็ฝากไว้ด้วยอีกคลิปหนึ่งนะฮะดูเพื่อความเพลิดเพลิน และก็ให้เป็นเครดิตสำหรับพี่ๆอีกหลายท่านที่อยากจะมาทดลองขับ เอาแบบอันที่ดูในคลิปนี้ก็ได้นะครับ และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ